เขาพบว่าดวงตาของเขามีสีแดง ต้องเป็นโรคตาแดงแน่ๆ ณ โรงพยาบาล ปีศาจ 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 เหมือนว่าเขาจะไม่ได้สนใจอะไรมากนัก เขาคงคิดว่าชายคนนั้นคงจะเสียสติ เป็นยังไงบ้างครับหมอ เหมือนอาการจะน่าเป็นห่วงนะ ไม่ต้องห่วง หมอจะทำการนัดมาผ่าตัดก็แล้วกัน แต่ก่อนจะถึงวันนั้นเนี่ย อ้าว เอานี่ไป ยาน่ะ มันจะช่วยบำรุงตาของคุณน่ะ หวังว่ามันคงจะไม่เป็นอะไรมากนะ ยานี่จะช่วยบำรุงสายตาสินะ ขณะที่เขากำลังนอนหลับนั่นเอง เหมือนว่าเขาจะไม่ได้ใส่ใจมากนัก เขาคงคิดว่าเป็นผลข้างเคียงมาจากยา ณ โรงพยาบาล ขณะนี้อยู่ในช่วงของการให้ยาสลบ เหมือนว่าในระหว่างผ่าตัดผมได้ฝันประหลาด ว่ามีตัวประหลาดและหมอผ่าตัดกำลังยืนมองผมอยู่ ผมคงแค่ฝันไป หลังจากผ่าตัดเสร็จ ณ โรงพยาบาล เหมือนว่าอาการผมจะดีขึ้นนะ ตาแดงหายไปแล้ว ภาพหลอนประหลาดก็หายไปแล้ว คงเป็นฤทธิ์ยาจริงๆสินะ